คุณรู้หรือไม่ว่าในตอนนี้ แก้วน้ำอัดลมเย็นฉ่ำหรือชานมไข่มุกหอมหวานที่คุณกำลังถืออยู่นั้น อาจกำลังทำลายตับของคุณอย่างเงียบๆ เร็วกว่าการดื่มแอลกอฮอล์เสียอีก ลองนึกภาพดูว่า ตับของคุณเปรียบเสมือนวีรบุรุษที่ทำงานเงียบๆวันแล้ววันเล่าเพื่อกรองสารพิษ แปลงสารอาหาร และรักษาร่างกายให้แข็งแรง แต่เพียงแค่พฤติกรรมการดื่มที่ผิดพลาดเพียงเล็กน้อย ก็อาจทำให้วีรบุรุษนั้นกลายเป็นนักรบที่เหนื่อยล้าจนหมดแรงนำไปสู่ภาวะตับอักเสบ ตับแข็ง และอาจถึงขั้นเป็นโรคตับแข็งที่อาจฆ่าชีวิตได้ วันนี้เราจะมาสำรวจเครื่องดื่ม 3 ประเภท ที่พบได้ทั่วไปในชีวิตประจำวัน แต่กลับเป็นศัตรูที่ซ่อนตัว ซึ่งทำให้ตับอักเสบกลายเป็นตับแข็งได้เร็วกว่าที่คุณคิด คุณพร้อมที่จะปกป้องตับของคุณแล้วหรือยัง มาเริ่มกันเลย
ลองตอบคำถามนี้ในช่องคอมเมนต์ คุณดื่มน้ำอัดลม น้ำเกลือแร่ หรือชานมไข่มุกบ่อยแค่ไหน และคุณคิดว่าเครื่องดื่มประเภทไหนในนี้ที่อันตรายต่อตับมากที่สุด อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณ เพราะเราจะอ่านทุกคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับคุณ
ก่อนอื่น เราต้องเข้าใจว่าภาวะตับอักเสบคืออะไร และทำไมมันถึงน่ากังวล ภาวะตับอักเสบเกิดขึ้นเมื่อไขมันสะสมในเซลล์ตับมากเกินไป โดยทั่วไปคือมากกว่า 5% ของน้ำหนักตับ มี 2 ประเภทหลัก ตับอักเสบจากแอลกอฮอล์และตับอักเสบที่ไม่ได้เกิดจากแอลกอฮอล์ สิ่งที่น่ากลัวคือภาวะตับอักเสบมักไม่มีอาการชัดเจน คุณอาจรู้สึกปกติดี แต่ภายในร่างกาย ตับของคุณกำลังต่อสู้อย่างหนักเพื่อทำงานต่อไป หากไม่ได้รับการควบคุม ภาวะตับอักเสบอาจพัฒนาไปเป็นการอักเสบของตับ เกิดแผลเป็นที่ตับ และสุดท้ายคือตับแข็ง ซึ่งเป็นระยะที่ตับแทบไม่สามารถทำงานได้ ข่าวดีคือคุณสามารถย้อนกลับภาวะตับอักเสบในระยะเริ่มต้นได้ โดยการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต โดยเฉพาะการปรับเปลี่ยนอาหาร ข่าวร้ายคือ พฤติกรรมที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัย เช่น การดื่มเครื่องดื่มที่ไม่เหมาะสม อาจเร่งให้ตับของคุณถูกทำลายได้
แล้วเครื่องดื่มประเภทแรกในรายการศัตรูของตับคืออะไร นั่นคือน้ำอัดลมเครื่องดื่มที่แทบทุกคนเคยดื่ม ลองคิดดูว่ากระป๋องน้ำอัดลมเล็กๆ เย็นๆ ที่มีฟองซ่า อาจมีน้ำตาลถึง 30-40 กรัม เทียบเท่ากับน้ำตาล 8-10 ช้อนชา คุณเคยสงสัยไหมว่าน้ำตาลปริมาณมหาศาลนี้ไปไหนหลังจากที่คุณดื่ม คำตอบคือตับของคุณต้องรับภาระทั้งหมด
น้ำอัดลม โดยเฉพาะประเภทที่มีน้ำเชื่อมข้าวโพดที่มีฟรุกโตสสูง หรือน้ำตาลบริสุทธิ์เป็นหมัดเด็ดที่กระทบตับโดยตรง เมื่อคุณดื่มน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋อง ระดับน้ำตาลในเลือดจะพุ่งสูงขึ้น ทำให้ตับต้องทำงานหนักเพื่อจัดการ แต่ตับไม่สามารถใช้น้ำตาลทั้งหมดนี้ได้ ดังนั้นมันจะเปลี่ยนน้ำตาลส่วนเกินให้กลายเป็นไขมัน หยดไขมันเหล่านี้เริ่มสะสมในเซลล์ตับ ทำให้เกิดภาวะตับอักเสบ เมื่อเวลาผ่านไป การสะสมของไขมันนี้ก่อให้เกิดการอักเสบ ทำลายเซลล์ตับ และสร้างแผลเป็น นี่คือเส้นทางที่นำไปสู่การอักเสบของตับที่ไม่ได้เกิดจากแอลกอฮอล์ และหากไม่หยุดมันจะกลายเป็นตับแข็ง
คุณรู้หรือไม่ว่าการวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่าคนที่ดื่มน้ำอัดลม 1-2 กระป๋องต่อวัน มีความเสี่ยงที่จะเป็นตับอักเสบสูงถึง 2.5 เท่าเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ดื่ม ตัวเลขนี้ชวนให้ตกใจจริงๆ แต่น้ำตาลไม่ใช่ปัญหาเดียว น้ำอัดลมหลายยี่ห้อยังมีสารให้ความหวานเทียม เช่น แอสปาร์แตม หรือสารกันบูด ซึ่งเพิ่มภาระให้ตับเมื่อต้องกำจัดสารเหล่านี้ออกไป นอกจากนี้การดื่มน้ำอัดลมเป็นประจำยังอาจนำไปสู่ภาวะดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งเป็นภาวะที่ร่างกายไม่สามารถใช้อินซูลินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้น้ำตาลสะสมในเลือดและตับต้องทำงานหนักขึ้น
แล้วจะหลีกเลี่ยงอันตรายจากน้ำอัดลมได้อย่างไร ขั้นแรก ตรวจสอบพฤติกรรมการดื่มของคุณ คุณดื่มน้ำอัดลมกี่กระป๋องต่อสัปดาห์ ลองนับและบันทึกไว้1สัปดาห์ แล้วถามตัวเองว่า ฉันลดได้แค่ไหน เคล็ดลับเล็กๆ คือเปลี่ยนจากน้ำอัดลมเป็นน้ำเปล่า ชาเขียวไม่ใส่น้ำตาล หรือน้ำมะนาวเจือจาง ตัวเลือกเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้ตับของคุณโล่งใจ แต่ยังช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น ขั้นที่ 2 อ่านฉลากผลิตภัณฑ์อย่างละเอียด หากคุณเห็นส่วนผสมอย่างน้ำเชื่อมข้าวโพด ฟรุกโตส หรือน้ำตาลบริสุทธิ์ ให้วางกระป๋องนั้นลง สุดท้ายท้าทายตัวเองในอีก 7 วันข้างหน้า ห้ามดื่มน้ำอัดลมทุกประเภท จากนั้นกลับมาแชร์ความรู้สึกของคุณในช่องคอมเมนต์ คุณรู้สึกว่าร่างกายเบาขึ้นหรือไม่
น้ำอัดลมไม่ใช่ศัตรูเพียงตัวเดียว ในส่วนต่อไป เราจะสำรวจเครื่องดื่มอีกประเภทหนึ่งที่โฆษณาว่าดีต่อสุขภาพ แต่จริงๆ แล้วอาจทำร้ายตับไม่แพ้กัน คุณเดาว่ามันคืออะไร แชร์คำตอบของคุณในช่องคอมเมนต์ และอย่าลืมติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลสำคัญต่อไป เริ่มต้นด้วยคำถาม เมื่อคุณเห็นนักกีฬาในโฆษณาดื่มเครื่องดื่มเกลือแร่สีสันสดใส หรือวัยรุ่นถือกระป๋องเครื่องดื่มชูกำลังเพื่อทะยานสู่ความสำเร็จ คุณคิดว่านั่นเป็นตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพหรือไม่ หลายคนคิดเช่นนั้น แต่ความจริงคือ เบื้องหลังคำโฆษณาที่ดูดี เครื่องดื่มเกลือแร่และชูกำลังอาจกำลังสร้างแรงกดดันมหาศาลต่อตับของคุณ โดยเฉพาะถ้าคุณมีสัญญาณของตับอักเสบอยู่แล้ว
แล้วเครื่องดื่มเกลือแร่และชูกำลังอันตรายอย่างไร อันดับแรกมาพูดถึงส่วนผสมหลัก น้ำตาล ขวดเครื่องดื่มเกลือแร่ขนาด 500 มิลลิลิตร อาจมีน้ำตาลถึง 20-30 กรัม ใกล้เคียงกับน้ำอัดลม1กระป๋อง เครื่องดื่มชูกำลังยิ่งหนักกว่าด้วยปริมาณน้ำตาลที่เท่ากันหรือมากกว่า พร้อมด้วยสารกระตุ้นอย่างคาเฟอีนและทอรีน เมื่อคุณดื่มเครื่องดื่มเหล่านี้ ตับของคุณต้องเผชิญกับพายุน้ำตาล ดังที่เราได้รู้ น้ำตาลส่วนเกินจะถูกตับเปลี่ยนเป็นไขมัน สะสมในเซลล์ตับ เพิ่มความเสี่ยงต่อตับอักเสบ และการอักเสบของตับ แต่ปัญหาไม่ได้หยุดแค่นั้น
คาเฟอีนและทอรีน ซึ่งเป็นส่วนผสมที่พบได้ทั่วไปในเครื่องดื่มชูกำลัง อาจทำให้สภาพตับแย่ลง คาเฟอีนในปริมาณที่พอเหมาะ เช่น ในกาแฟหนึ่งแก้ว มักปลอดภัยสำหรับคนที่มีสุขภาพดี แต่ในเครื่องดื่มชูกำลัง ปริมาณคาเฟอีนอาจสูงเป็น 2 หรือ 3 เท่า รวมกับทอรีนและสารเติมแต่งอื่น ๆ การผสมผสานนี้ก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าความเครียดจากออกซิเดชันซึ่งเป็นภาวะที่อนุมูลอิสระในร่างกายโจมตีเซลล์ตับ ทำให้เกิดการอักเสบและความเสียหาย หากคุณมีตับอักเสบอยู่แล้ว ความเครียดจากออกซิเดชันนี้เหมือนการเติมน้ำมันลงในกองไฟ เร่งกระบวนการเกิดแผลเป็นที่ตับนำไปสู่ตับแข็ง
ยังไม่หมด เครื่องดื่มเกลือแร่และชูกำลังหลายยี่ห้อยังมีสารให้ความหวานเทียม เช่น ซูคราโลส หรือแอสปาร์แตม ซึ่งโฆษณาว่าไม่มีแคลอรี่ แต่อย่าหลงเชื่อ การวิจัยล่าสุดพบว่าสารให้ความหวานเทียมอาจรบกวนกระบวนการเผาผลาญของตับ ทำให้ตับจัดการกับสารพิษได้ยากขึ้น การวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nature พบว่าคนที่บริโภคสารให้ความหวานเทียมเป็นประจำมีความเสี่ยงสูงขึ้นในการมีปัญหาเกี่ยวกับตับ โดยเฉพาะเมื่อมีประวัติตับอักเสบ
คุณอาจคิดว่าแต่ฉันดื่มเครื่องดื่มเกลือแร่แค่ตอนออกกำลังกาย หรือเครื่องดื่มชูกำลังตอนที่ต้องตื่นตัว คงไม่เป็นไร ใช่ไหม นั่นเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ แม้ว่าคุณจะดื่มไม่บ่อย การบริโภคเครื่องดื่มเหล่านี้ในระยะยาว โดยเฉพาะเมื่อตับของคุณอ่อนแอ อาจสะสมความเสียหายได้ ลองนึกภาพตับของคุณเหมือนรถบรรทุกที่ขนของหนัก หากคุณใส่ของหนักอย่างน้ำตาล คาเฟอีน และสารเติมแต่งมากเกินไป รถบรรทุกนั้นจะพังในไม่ช้า
แล้วจะหลีกเลี่ยงอันตรายจากเครื่องดื่มเกลือแร่และชูกำลังได้อย่างไร ขั้นแรก ประเมินความจำเป็นของคุณ คุณจำเป็นต้องดื่มเครื่องดื่มเกลือแร่ตอนออกกำลังกายจริงหรือ สำหรับการออกกำลังกายที่ต่ำกว่า 1 ชั่วโมง น้ำเปล่าก็เพียงพอที่จะเติมน้ำและแร่ธาตุ หากคุณต้องการเติมอิเล็กโทรไลต์หลังออกกำลังกายหนัก ลองน้ำมะพร้าวสดตัวเลือกจากธรรมชาติที่มีน้ำตาลต่ำและอุดมด้วยแร่ธาตุ สำหรับเครื่องดื่มชูกำลัง เปลี่ยนเป็นชาเขียวหรือกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลในปริมาณที่เหมาะสม ขั้นที่ 2 สร้างนิสัยการอ่านฉลากผลิตภัณฑ์ หากคุณเห็นรายการส่วนผสมยาวเหยียดที่มีซูคราโลสทอรีน หรือน้ำเชื่อมข้าวโพด นั่นคือสัญญาณให้มองหาตัวเลือกอื่น สุดท้ายท้าทายตัวเองในอีก 14 วันข้างหน้า เปลี่ยนเครื่องดื่มชูกำลังและเกลือแร่ทั้งหมดเป็นน้ำเปล่าหรือเครื่องดื่มจากธรรมชาติ จากนั้นกลับมาแชร์ในช่องคอมเมนต์ว่าคุณรู้สึกอย่างไร ร่างกายของคุณมีพลังมากขึ้นหรือไม่
ตอนนี้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความตกใจอีกครั้ง เครื่องดื่มต่อไปในรายการยิ่งได้รับความนิยมมากขึ้น หวานยิ่งกว่าและครองใจทุกวัยตั้งแต่นักเรียนนักศึกษาไปจนถึงพนักงานออฟฟิศ คุณเดาว่ามันคืออะไร แชร์คำตอบของคุณในช่องคอมเมนต์ และเราจะมาสำรวจไปด้วยกันในส่วนต่อไป
เราได้ผ่านศัตรูที่อันตรายต่อตับ2ตัวไปแล้ว น้ำอัดลมและเครื่องดื่มเกลือแร่ชูกำลัง แต่ตอนนี้เตรียมพบกับเครื่องดื่มที่แค่ได้ยินชื่อ ก็ทำให้คนนับล้านคลั่งไคล้ นั่นคือชานมไข่มุกเครื่องดื่มหวานละมุนเข้มข้น พร้อมไข่มุกหนึบหนับที่ครองทุกมุมถนน ตั้งแต่นักเรียน นักศึกษา ไปจนถึงพนักงานออฟฟิศ แต่แก้วชานมที่คุณรักนั้นปลอดภัยจริงหรือมันกำลังผลักดันตับของคุณไปสู่ขอบเหวอย่างเงียบๆ มาสำรวจความจริงและวิธีปกป้องตับจากกระแสชานมนี้กัน ก่อนเริ่ม ลองตอบคำถามนี้ในช่องคอมเมนต์ คุณดื่มชานมไข่มุกบ่อยแค่ไหนในแต่ละสัปดาห์ และคุณเลือกแบบไหนน้อยหวาน ครึ่งหวาน หรือหวานปกติ
เพื่อเข้าใจว่าทำไมชานมถึงเป็นระเบิดต่อตับ เราต้องดูที่ส่วนผสมของมัน ชานมขนาดกลางประมาณ 500 มิลลิลิตร อาจมีน้ำตาลถึง 40-60 กรัม เทียบเท่าน้ำตาล 10-15 ช้อนชา นี่เกินขีดจำกัดน้ำตาลที่องค์การอนามัยโลกแนะนำต่อวัน ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 25-50 กรัมสำหรับผู้ใหญ่ แต่น้ำตาลไม่ใช่ปัญหาเดียว ไข่มุก ซึ่งเป็นจุดเด่นของชานม ทำจากแป้ง เช่น แป้งมันสำปะหลังหรือแป้งข้าว เมื่อเข้าสู่ร่างกาย แป้งนี้จะเปลี่ยนเป็นกลูโคสอย่างรวดเร็ว ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ผลลัพธ์ ตับของคุณต้องทำงานหนักเกินไปเพื่อจัดการน้ำตาลและแป้งส่วนเกิน เปลี่ยนมันเป็นไขมันที่สะสมในเซลล์ตับ
ลองนึกภาพตับของคุณเหมือนโรงงานกรองน้ำ หากคุณเท น้ำสกปรกที่เต็มไปด้วยน้ำตาลและแป้งลงไปอย่างต่อเนื่อง โรงงานนั้นจะอุดตันในไม่ช้า เมื่อเวลาผ่านไป การสะสมไขมันนี้ก่อให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง ทำลายเซลล์ตับ และสร้างแผลเป็น นี่คือเส้นทางที่นำไปสู่การอักเสบของตับที่ไม่ได้เกิดจากแอลกอฮอล์ และหากไม่ควบคุม มันจะกลายเป็นตับแข็ง ซึ่งเป็นระยะที่ตับแทบไม่สามารถทำงานได้การวิจัยจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์พบว่าคนที่ดื่มชานมมากกว่า 3 ครั้งต่อสัปดาห์ มีความเสี่ยงที่จะเป็นตับอักเสบสูงถึง 2 เท่าเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ดื่ม
แต่น้ำตาลและไข่มุกไม่ใช่ทั้งหมด ชานมหลายแก้วยังมีครีมเทียม นมข้น หรือท็อปปิ้งอย่างพุดดิ้ง เยลลี่ผลไม้ ซึ่งเพิ่มแคลอรี่และไขมัน ไขมันเหล่านี้ โดยเฉพาะไขมันอิ่มตัวจากนมข้น อาจทำให้ภาวะตับอักเสบแย่ลง นอกจากนี้ชานมอุตสาหกรรมบางยี่ห้อยังใช้สารแต่งกลิ่นและสารกันบูด ทำให้ตับต้องทำงานเพิ่มเพื่อกำจัดสารพิษ หากคุณมีสัญญาณของตับอักเสบ การดื่มชานมเหมือนการเติมน้ำมันลงในกองไฟ เร่งกระบวนการทำลายตับ
คุณอาจคิดว่าฉันดื่มชานมแบบน้อยหวานคงไม่เป็นไร ใช่ไหม น่าเสียดายที่ไม่ใช่ แม้แต่ชานมน้อยหวานก็ยังมีน้ำตาลในปริมาณที่มาก และไข่มุกยังคงเพิ่มกลูโคส นอกจากนี้การดื่มชานมเป็นประจำ แม้จะน้อยหวานก็ยังสะสมความเสียหายต่อตับเมื่อเวลาผ่านไป แล้วจะเพลิดเพลินกับเครื่องดื่มโดยไม่ทำร้ายตับได้อย่างไร ขั้นแรก ลดความถี่ แทนที่จะดื่มชานม 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ ลองจำกัดแค่ 1 ครั้งต่อเดือนเพื่อเป็นรางวัล ขั้นที่ 2 เลือกตัวเลือกที่ healthy กว่า หากคุณอยากดื่มชานม ลองทำเองที่บ้านด้วยชาไม่ใส่น้ำตาล นมสดไม่หวาน และน้ำผึ้งเล็กน้อยแทนน้ำตาล สำหรับไข่มุก เปลี่ยนเป็นเมล็ดเจียหรือวุ้นมะพร้าวจากธรรมชาติเพื่อลดแป้ง ขั้นที่ 3 ท้าทายตัวเองในอีก 30 วันข้างหน้า งดชานมและเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มจากธรรมชาติ เช่น ชาคาโมไมล์ น้ำผลไม้สด หรือน้ำเปล่ากับมะนาวฝาน หลังจาก 30 วัน กลับมาแชร์ในช่องคอมเมนต์ว่าร่างกายของคุณเปลี่ยนไปอย่างไร เราเชื่อว่าคุณจะประหลาดใจกับความแตกต่าง
ตอนนี้มาทบทวนการเดินทางของเรากัน เราได้สำรวจเครื่องดื่ม 3 ประเภทที่อันตรายต่อตับ น้ำอัดลมที่มีน้ำตาลมหาศาล เครื่องดื่มเกลือแร่และชูกำลังที่มีคาเฟอีนและสารกระตุ้น และชานมไข่มุกที่มีส่วนผสมร้ายกาจของน้ำตาล แป้ง และไขมัน แต่สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ความเสี่ยง แต่คือสิ่งที่คุณสามารถทำได้เพื่อปกป้องตับของคุณ ตับคือวีรบุรุษที่เงียบงัน แต่มันไม่สามารถต่อสู้เพียงลำพัง ทุกการเลือกเล็กๆ ของคุณตั้งแต่เปลี่ยนน้ำอัดลมเป็นน้ำเปล่า เลือกน้ำมะพร้าวแทนเครื่องดื่มเกลือแร่ หรือทำชานม healthy ล้วนเป็นก้าวเพื่อรักษาตับให้แข็งแรง และป้องกันความเสี่ยงจากตับแข็ง
จำไว้ว่า ภาวะตับอักเสบไม่ใช่จุดจบ ในระยะเริ่มต้น คุณสามารถย้อนกลับภาวะนี้ได้โดยการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกินและการใช้ชีวิต แต่กุญแจคือการลงมือทำตั้งแต่วันนี้ อย่ารอจนร่างกายส่งสัญญาณด้วยอาการปวดหรือเหนื่อยล้า เริ่มจากเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เช่น ลดน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋อง และทิ้งเครื่องดื่มชูกำลัง หรือปฏิเสธชานมแก้วต่อไป การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่เพียงช่วยตับของคุณ แต่ยังช่วยให้คุณมีชีวิตที่แข็งแรงและมีพลังมากขึ้น
ตอนนี้เราอยากมอบภารกิจพิเศษให้คุณ ในช่องคอมเมนต์ แชร์พฤติกรรมการดื่มที่คุณอยากเปลี่ยนเพื่อปกป้องตับ อาจจะเป็นการลดชานม ลองน้ำมะพร้าวสด หรือแค่ดื่มน้ำเปล่ามากขึ้น และอย่าลืมบอกเราว่าคุณจะเริ่มเมื่อไหร่วันนี้ พรุ่งนี้ หรือทันทีหลังดูวิดีโอนี้จบ เราจะอ่านทุกคอมเมนต์และรอฟังเรื่องราวของคุณ
หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดปุ่มไลค์เพื่อสนับสนุนเรา แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนและครอบครัว เพื่อให้พวกเขารู้วิธีปกป้องตับของตัวเอง และอย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดวิดีโอที่มีคุณค่าต่อไป มาสร้างชุมชนที่แข็งแรงด้วยกัน เริ่มจากการดูแลตับวีรบุรุษเงียบงันของร่างกายคุณ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า